ตัวจะจัดเซตรอตรงนี้แล้วผ่านช่องตรงกลางมาคิริโตะเหมือนจะวิ่งชนกระแทกมาตรงนี้อยากจะเอาชีวิตโตนูนูแต่ว่านูนูฟิกหลบสวยมีด้านหน้าที่พยายามที่ค้ำอยู่มีถึง2ไฟแล้วดึงกลับมาตรงนี้ชีวิตตรงนี้หายไปก่อนสำหรับตัวคิริโตะแต่ว่าแฮปปี้กำลังจะตายมีตัวไฟยืนค้ำบังอยู่เดอะเวิร์ฟรียิงมาตรงนี้งัดกลับมาเสิร์ฟใส่ตัวของเดอะเวิร์แล้วเกซิดาปัดมาตรงนี้พยายามที่จะเอาคืนแล้วได้ตัวนูนูไปฮะมีเคเดรอค้ำอยู่แต่ว่าเหมือนจะไม่ไหวเหมือนกันสำหรับตัวของบุรีรัมย์เลือดเหลือน้อยแล้วตีน้อยยิงงัดมาตรงนี้คู่ไหนบิดหายไปเลยแล้วพยายามที่จะสวนด้วยแต่จวดตรงนี้โอ้ไฟเลือดจางๆฟัน1ฟัน2ชีวิตตรงนี้เกิดมา
ตีน้อยฮะตีน้อย
0.5 แล้วงัดกลับมาให้ด้วยสำหรับเคเอล็อกรอตรงนี้เหลือคนเดียวคนสุดท้ายของ
โอ้
EVOS Esports
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย